เนเช่นี่ก็ถือว่า ถือว่าทีม กลางๆเนาะไม่ถึงใหญ่มากนะครับเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่สองทุ่มนะครับมีอยู่สามคู่เริ่มลงสนามไปได้สองนาทีแล้วนะครับเนาะ มอนซ่านะครับเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสนะครับยูเวนตุสปีนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับอยู่ เปิดลงสนามอยู่ที่อันดับที่แปดนะครับแล้วก็ เครโมเนเซ่นะครับเปิดบ้านเจอกับลาซิโอนะ คู่อีกคู่หนึ่งฟิโอเรนติน่าเปิดบ้านเจอกับเวโรนานะครับเตะสองทุ่มเท่ากันนะครับเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้าหรือห้าทุ่มนั่นแหละเนาะ เอ เอส โรม่านะครับเปิดบ้านเจอกับอตาลันตานะแล้วก็ตีหนึ่งสี่สิบห้าคู่สุดท้ายเอซีมิลานนะครับเปิดบ้านเจอกับนาโปลีทีมอันดับหนึ่งนะครับนาโปลีเนี่ย นะครับ ข้ามฝั่งไปที่สเปนกันบ้างนะครับเวลาหนึ่งทุ่มนาฬิกาหนึ่งทุ่มหรือสิบเก้านาฬิกานะบ้านเรานะ จบครึ่งแรกนะครับโอซาซูน่านะ เปิดบ้านตามหลังเกตาเฟ่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับบียาริว แข่งสามทุ่มสิบห้านะครับบียาริวเปิดบ้านเจอกับเซบีย่านะแล้วก็ ห้าทุ่มครึ่งนะครับเบติสนะเปิดบ้านเจอกับคิโลนา ห้าทุ่มครึ่งอีกคู่หนึ่งก็เป็น เรอัลโซเซดัดนะครับเปิดบ้านเจอกับเอสปันยอนแล้วก็คู่ตีสองปิดท้ายแอตเลติโกมาดริดนะครับ เปิดบ้านเจอกับมาดแอดมาดแอตมาดริดเจอกับรีนมาดริดนะครับนะ ก็ เป็นใบเบื่อใบเมากันสองทีมนี้นะครับเนาะ เป็นอยู่เมืองเดียวกันแต่ว่าเป็นคู่แข่งนะครับ ก็ สูสีนะครับแต่แข่งดึกไปหน่อยนะครับเนาะตีสองนะครับไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับเนาะเวลา สิบแปดนาฬิกาจบไปแล้วนะครับเป็นแรงนะครับอันดับที่สิบหกเปิดบ้านแพ้ให้กับโมนาโกอันดับเก้านะศูนย์ประตูต่อสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับโอลิมปิกมาร์เซยนะ ลงสนามไปแล้วนะครับสี่นาทีนะครับยังเสมอกับแลนอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็นีส นีสนี้อันดับที่สิบเอ็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับอองเช่อันดับที่สิบเก้า ศูนย์ยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะ แกมงฟุตนะครับเจอกับทรัวนะครับแล้วก็แบล็ดเจอกับอาชักซิโอนะคู่สี่ทุ่มห้านาทีน้องเจอกับล้องนะครับ คู่ปิดท้ายของลีกเอิงฝรั่งเศสตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับโอลิมปิกลียงนะครับโอลิมปิกลียงเปิดบ้านเจอกับ ทีม ปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือว่า พี เอส เช นะครับนะ พี เอส เช พี เอส เช นะครับ <laughs> นะครับ เอาข้ามฝั่งไปที่บอล บอลญี่ปุ่นกันบ้างนะครับเจลีกเนาะ โยโกฮาม่านะครับที่จบลงไปทุกคู่แล้วแหละนะครับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับทีมอันดับที่หนึ่งนะครับเปิดบ้านเสมอกับ คอนซาเดโลซัปโปโรนะครับซัปโปโรศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ เอฟ ซี โตเกียวเปิดบ้านเอาชนะโตเกียวแชงก้าสองประตูต่อศูนย์ นะครับอีกคู่หนึ่งที่จบลงไปแล้วก็วิเซลโกเวโกเบนะครับเนาะ เปิดบ้านเอาชนะกัมบะโอซาก้าสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ทีม ไปมาที่ประเทศไทยกันบ้างนะ นะครับไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับหรือว่าทีหนึ่งหรือว่าไทยรีโวไทยลีกนะครับ คู่ที่จบลงไปแล้วนะครับคู่ประจวบ เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านเสมอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดสองประตูต่อสองแล้วก็ ลำปาง เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านแพ้กับสุโขทัย เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คู่ที่กำลังแข่งขันนะครับนาทีที่แปดสิบเอ็ดแล้วนะ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับราชบุรีมิตรผลยังเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับอีกคู่หนึ่งก็หนองบัวพิษนะ เจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับก็เกมดำเนินมาถึงนาทีที่ห้าสิบสองนะครับก็ยังเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ มาพูดถึงฮาแลนด์กันบ้าง อืม ฮาแลนด์นี่ก็ตามที่ขึ้นที่หน้าปกเนาะครับหน้าปกคลิป ลงสนามทุกนัดยิงทุกนัดเลยโอ้โหมาแรงมากนะครับพี่น้อง แล้วก็ ส่วน ส่วนอีกคนนึงนะครับที่ย้ายออกจากแมนซิตี้นะก็เป็น เป็นกาเบรียลเคซุสนะ ก็ย้ายออกจากแมนซิตี้ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลก็ยิงได้แทบทุกนัดเหมือนกันนะครับทำประตูได้แทบทุกนัด ก็ผลงานดี นะครับวันนี้ก็ทำประตูให้อาร์เซนอลนะครับ ช่วยให้อาร์เซนอล เอาชนะ <coughs> เบรนท์ฟอร์ดนะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็แซงขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ อาร์เซนอลปืนใหญ่อาร์เซนอลเนาะ อ๋อก็